สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคน อาจารย์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับนักศึกษาผ่านช่องทางนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาที่น่ารักทุกคนสู่วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาของเราค่ะ เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดสู่นักศึกษาของวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา ทางวิทยาลัยจึงได้มีการเตรียมการรองรับ สาม ประการ การรับรายงานตัวนักศึกษาใหม่ทางออนไลน์ การปฐมนิเทศเบื้องต้นให้นักศึกษาใหม่ที่มาเรียนปรับพื้นฐานผ่านทางออนไลน์ และการเรียนปรับพื้นฐานผ่านทางออนไลน์ค่ะ นอกจากการพบปะพูดคุยกับนักศึกษาครั้งนี้ จะมีการแนะนำวิธีการเรียนออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ รองศาสตราจารย์ ดรสุภักดิ์ พิบูล มีการแนะนำวิธีการเรียนปรับพื้นฐานให้กับนักศึกษาโดยรองอธิการบดี การเรียนปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษนี้เป็นการเรียนที่สำคัญ เป็นเครื่องมือหลักที่จะทำให้นักศึกษาเรียนระดับปริญญาตรีสำเร็จได้อย่างดี มีอาชีพการงานที่ดีในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เพราะหลังจากจบการเรียนปรับพื้นฐานแล้ว นักศึกษาจะมีความสามารถด้านภาษาอังกฤษที่จะเรียนในหลักสูตรภาษาอังกฤษต่างๆ ที่นักศึกษาเลือกเรียนที่วิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางวิทยาลัยได้เตรียมการสอนและบทเรียนที่จะช่วยให้นักศึกษาได้เรียนอย่างมีคุณภาพ ในส่วนของนักศึกษาให้นักศึกษาตั้งใจเรียน มีความรับผิดชอบในการเข้าเรียนตามตาราง เหมือนห้องเรียนปกติ แต่เรียนทางออนไลน์ค่ะ แล้วจัดระเบียบชีวิตประจำวันเหมือนการมาเรียนปกติค่ะ มีความรับผิดชอบที่จะทำการบ้านและฝึกฝนตามที่อาจารย์สั่งงาน เพราะการเรียนภาษาอังกฤษต้องใช้การฝึกฝน และเชื่อแน่ได้เลยค่ะว่านักศึกษาจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ขอให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในการเรียน เรียนอย่างสนุกด้วยความรับผิดชอบค่ะ เราจะพบกันที่วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาในเร็ววันนี้นะคะ ขอให้นักศึกษารักษาสุขภาพให้ดีค่ะ สวัสดีค่ะ